ผมก็ว่าแล้วสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวแฟงนะครับ วันนี้เรามาเล่นกับพี่อุ้มอีกแล้ว ดีชีวีชูสองออกเราก็ต้องมาเล่น
ไม่เราขอสองสาย
นะ
สายเดิม
อ๋อผมเปลี่ยนสายแล้วเมื่อกี้ไม่ชนะไงเลยต้องเปลี่ยนสาย
แฟงก็ มีความแค้นเล็กน้อย
ผมเลยเอาโอเวอร์เดสมาเล่นส่วนพี่อุ้มมันยังคุกคือเหมือนเดิม
โลกมืดฮะ
ลงมือเอ้า
มันคุกคืออะไรหลอดไปแล้วนะคุณเป็นหลอดแล้วนะ
คุกคือ
เราจะหา
ชุบก่อนชุบก่อนเลย เฮ้ย <laughs> รู้เยอะ
อะไรครับเนี่ย
เปลี่ยน3ใบไป
ดูมือที่ผมครับดูทุกท่านดูผมเฟี้ยวไหมมีครบทุกสีเลย
เฮ้ย ได้อยู่นะ ดีปะดีปะ มันเริ่มก่อนด้วยอะดีปะ
บอกกันว่าโลกกันโหดร้ายเลยอะไรนะ
ดูแลเด็กเลย
ปรับไปว่า
เฮ้ย
ไม่เฟี้ยว
ไอ้ ซันไลท์เอ็กซ์
ผมครับ
เริ่มดิ
เริ่มก่อนกระเทินจัว ทิ้งมือหนึ่ง
เอฟเฟกต์นะเมื่อกี้
แฟงชอ
ยังเอฟเฟกต์นี้เรานานเหลือเกินไกลด้วย
ผ่านครับผ่านครับเอาเลยครับ
skill มาทำงานนะพี่
ทิ้งมาหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่ง
ได้ draw ใบหนึ่ง อัพตีเลย
เข้าเลยครับ
พีจี
โอ้โหไปแล้วโลก
อ๋อนี่โลกไปแล้วหนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่งโลก
เอ้ยไม่ใช่ ทิ้งมือหนึ่ง
บาสรอมา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ้
โอ
หนึ่ง ดูแล
ลงครับ
หนึ่งสองสามสี่บวก20,000
เอาละเริ่มกันซุคุยุมิกัน เลี้ยงโอเค อ่ะ3ใบล่าง
5 25
6ใบล่าง ซุคุยุมิของแท้
22
ที่คุณนะ
เป็นสองได้
เออว่า ลงดับนี้ จิ้มไปครับบวก5,000ตัวหนึ่ง
ไอ้เหลือทำที่
ได้ไม่เช็คครับไม่มีอะไร
9,000นะเอ้ย11,000ครับ
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เลยวะ
ไม่นี่
5,000 5,000
15,000ครับ
เข้าเลย
คีย์ครับพลังครับ
อุ้ยโอเวอร์
9 9บวก
โอเวอร์
ฮิวทิกเกอร์อ่ะแถมให้
24 24บวก
ไม่ได้เลยผ่านยัง
ไปครับ
7
มันจะดีนะ
ครับ
40,000 20,000 30,000 45,000 2 ขี
เซิร์ช
3 ขี
ตา
พิกสตาร์
แต่นี้ยังก่อน
มีรางสังหรณ์ว่าเดฟเลยดีกว่า ทิ้งหนึ่งฮิวนะ
เอาเลย
นี่มีเกณฑ์อะไรโซ่เปล่าวะ
อุ้ย
ยัง
ดีไหม
ไม่ดี
ยังไม่เกิดยังไม่มี
12,000ครับ
เท่านั้นเท่าไหร่
15,000
ได้หนึ่ง
เฮ้ย
มันมีทายที่ทาง
ไม่ทำไม
เปล่ามันบอกว่าไม่มีซิลเวอร์ทอน
ตีเลียตีเลีย
ไม่ตีเลีย
เกี่ยวอะไรกับซิลเวอร์ทอน
ไม่เล่นเงี้ย
เอาคุณเล่นอย่างนี้เองผมก็เล่นอย่างนี้ไงผ่านแล้ว
หาละเอาเป็นจัว
คุณนึกว่าคุณเล่นอย่างนี้ได้คุณคนเดียวอ่ะ
ทิ้งมือครับ
นี่พี่กรอบมาเยอะแล้วนี่ พี่กรอบมาเยอะแล้วนี่
โลมือครับโซบะครับจวดหนึ่งครับ
เดี๋ยวนับเอง
ไม่เติมของเนี่ยทำไมดูไม่ได้เติมเลยวะ
สี่
ลงครับเปิด
9ใบล่าง
แปด
เหลือ8ใบล่างฮะ
แปด
ยืนเท่าไหร่ครับเลย
เก้า
10ยืมหมื่นเดียวเอาไปดิ เฮ้ยเบรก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 
แหวนเลยเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวโอเวอร์เดี๋ยวโอเวอร์
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาได้ให้ได้เองเนี่ย
เก้า คิดว่ามีกี่ใบแค่นั้นแหละ
หล่อยุ่ง อู้แหละ
ได้ไปหนึ่ง ถ้ามันไม่มี
เจ๊เจ๊
เท่าไหร่ครับ
แต่สุดท้ายไงมันก็รู้
หมื่นเดียวครับหมื่นเดียว
เฮ้ยพูดเชี่ยอะไร
อยู่ดีแล้วเดี๋ยวกูก็นับได้ดี
ใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้
15,000ครับ
เห็นไหม
ถ้าลูกเป็นอบิโซดาร์ไนจะบวก5,000
สอง
เอ้ยไม่มีแดมนี้
หมดเกลี้ยงแล้ว
เท่าไหร่15
ใช่ครับ
ไม่มีแดมนี้
อ่ะขอลงมาแล้ว
ไม่มีแดมนี้
อุ้ยอ่ะยัง
เอาละครับ
หมดแล้วมั้ง จริงแล้วมั้ง
ห้า
ยิ้มมือเอ้ยเบรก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 
สี่
ทิ้งคิดก็ได้ สบัดหนึ่งแต่หมดแล้วอ่ะไม่เสียละ เกลี้ยงแล้ว
สี่
เคเคเค
เอ้าผมจะบอกเฉยๆมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนี่
งั้นเราก็ทิ้งไปเลย
ไม่กลับ
เดสเป็นอารุสึ
เท่าไหร่
อารุสึชิไมโต
โอ้
ดี อูนี่คือดี
ติดกระหน่ำ ตีเลย ตัวหน้าบวกหมื่น
เข้าแล้ว
ขอนับหนึ่ง เช็คนะ
อะไรนักหนาวะ
ไม่มีอะไรอุ้ย
โอ้ยเป็นนักแปลร่างชิวๆฟอนครับ
ดับเบิลดับเบิล อันนี้25ตีนี่นะ ไม่ตีถ้าตีแวนก็ไม่ต่างกันปะงั้นตีแวนดีกว่า
25 ตีแวนมันจะขอน้อยกว่า5 บาท
งั้นตีนั่นแล้วกันนั่นแหละนั่นแหละ
ขอถ้าตีเนี่ยขอมาเยอะ
ไปแดม
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตัวเลย
ไปเทิร์นจัว
แวนปัด5,000ตัวเอ๊ะแวนปัดหมื่นตัวปัด
โอ้ยเหนื่อย เต็มมือเลย
29
ยิงทิ้งครับ
อุ้ยไม่ต่างกันหน้าตีเลย เรียกน้องมือแล้ว
พอความมืด
เมื่อกี้กล้าใบใช่ไหม
ผมเห็นแล้วนะครบแล้ว9ใบ
นี่อะไร
แล้วพวกมันมีสิทธิ์ที่จะเป็น
กาเสาไหนได้ ปล่อยเข้ามาดิ
33ครับ
เมื่อกี้เพอร์ซนาปะ
ไม่เผลอไม่เผลอ
เข้ามาเข้ามา ใส่เปล่า เฮ้ย ดับเบิลก็อตฟอนต์เดอะทิกเกอร์
25
ขอ5,000
แน่ใจนะชีวิตเลยนะแกเช็ค
ใช่
อีกข้างอ่ะ
28
มังกร วิ่งวิ่ง
โอ้โหเครียดว่ะอะไรนะอีกข้างอะไร
เฮ้ยหน้าแดมนะพี่
28
มังกร
อันนี้25 28ง่ายไหม
ให้นับไหมให้นับไหมให้นับไหม
นับแบบนับ
20,000อันนี้บอกไป40,000 40,000 60,000เอง
23 25 28
25 28
การ
28
คิวต่อไป เดี๋ยวไม่ได้คิวได้คิวต่อไป
นี่ใช้ไปแล้ว ทิ้งไว้แล้วไป
เผื่อ
12
บูสเสร็จเข้าโซ่ครับง่าย
ผ่านยัง
เข้าเลย
ก็พอนี่
เพอร์โซนาไลดรอกันหนึ่งใบอุ้ย
ฮิวไงถึงแม้จะฮิวออกมาแล้วต่อไป
โอ้ อะไรวะเนี่ย
ไอ้เทรี่ไม่เก่งอย่างเงี้ย
เริ่มใช้ท่ายาก
เฮ้ย
ไป
เขาหนึ่ง
ต่อไปเขาต้องบอก
แท็บ
โอ้โหอันนี้โปรโมด้วย
ตัวนี้
ผ่านเลย
โปรโมได้ป่ะ
ไอ้ทำที่เงียบเลย
ข้างหน้าบวก10,000เอาไปดิไปดิ พร้อมยัง
แค่นี้เหรอ
เจ้าหน้ารับเลย
ฮะเอ้าคิดว่าไง
โอเคโอเค
ดีไหม ดีไหม
25ครับ
อ๋อ
อะไร
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่เปล่าใช่อย่างที่คิดเปล่าโอ้โห
28ครับ
แต่ทำไมมา
โอเค โซบาระ2ใบ โอเวอร์เดสจากบนมือวอเรน่า
เปลี่ยนตัว
เลสกา หงายแดม
โต
จ้า
การการ
25ครับ
เอาไปอีกงั้นน่ะนี่เลย
โซบา2ใบ เพอโอเวอร์เดสเป็นเอสกาหงายแดม
โอ้
ขอเปลี่ยนอาร์ตก่อนไม่เท่
โอ้โหโดนหนักรัวๆเลย
43 ครับ
โอ้โห เข้ามาเลย
คีที่เข้าทิกเกอร์กีแวนพลังเอสกาข้างขวาอุ้ยพอแล้ว
2 damage นะคะ
2 damage นะครับ
front trigger
ได้เบอร์
โอ้
อันนี้20,000เดทไป20,000โฆษณา30,000 40,000 50,000อันนี้1คลิก60,000อันนี้ตัวนี้50,000นี่60,000โอเค50,000
เอ๊ะ50,000แล้ว
ที่คิดดูท่าใหญ่ขนาดนี้
23
ครับขอ 30,000เพื่อการ
23 ครับ
อุ้ยจริงไหม อันนี้ยืนหมื่นยืน20,000 ตลอดเทิร์น
เราแค่ได้ฮิวตรงนี้แล้วเราจะรอด
ใช่ ใช่หรือเปล่า60,000
แล้วก็ได้ฮิวตรงนี้อีกจะรอดอีกเหมือนเดิม
เราแค่ได้ฮิวตรงนี้เราจะรอด
ย่อยยับโอ้
ตาย
ยไง
มี5 บาท5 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 บาท
เป็นไง นี่ผมไอ้นี่มันผมว่าท่านี้แรงมากเลยนะ แรงไหมครับ
โอเวอร์อยู่ไหน
เออ
พีจี นี่ไง
อันนี้ไม่ได้เรียงไว้
ไม่
โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องโปรแกรมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย